เดินหน้าต่อไปด้วยนโยบายเพื่อประชาชน ประชาธิปัตย์รับใช้ทุกคนเพื่อประชาชนประเทศไทยเจริญ
ครับกราบสวัสดีนะครับผมสงกรานต์จิตสุทธิภากรครับ หายหน้าไป2 อาทิตย์นะครับ ไม่มีอะไรแล้วครับมันเป็นเรื่องบรรยากาศหลังจากที่ เปิดสภาแล้วเนี่ยก็เหมือนกับนักเรียนนะครับ ปิดเทอมไป3 เดือนเศษๆพอเปิดมาเรื่องอะไรก็ มากันเต็มไปหมดนะครับ อาทิตย์แรกที่ผมขาดไปนั้นผมไปที่ จังหวัดสงขลานะครับ ไปงาน ช่วยอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์ท่านหนึ่งนะครับท่าน ลงสมัครหาเสียงในนามนายกอบจ.ที่สงขลาคือท่านนิพนธ์บุญยมณีนะครับ ท่านเป็นอดีตสสระบบบัญชีรายชื่อของพรรคประชาธิปัตย์ แล้วก็ไปลงสมัครเป็นนายกอบจ.ไม่ใช่จังหวัดหาดใหญ่นะครับจังหวัดสงขลา แล้วก็ผลก็ออกมาครับวันที่6ที่ผ่านมา ได้รับเลือกตั้งเป็นนายก สมใจนึกไปแล้วนะครับก็จบไปนะครับ สำหรับอาทิตย์อีกอาทิตย์หนึ่งนะครับวันที่8ที่ผ่านมานะครับ7หรือ8นะครับ ผมก็ เป็นวันที่ใกล้กับวันที่ วันในหลวงนะครับวัน พระราชินีโทษทีนะครับ12 สิงหา ผมก็ไปร่วม เปิดงานต่างๆเช่นไปงาน กีฬาสีนะครับไม่ใช่กีฬาสีกีฬาของอบต.นะครับที่หนองกรด ท่านนายกฉลองจำนงท่านก็ชวนไป เป็นประธานตอน 8:30 น.พอดีซึ่งก็ตรงเวลากับที่นี่ แต่ก่อนหน้านั้น 7 โมงเศษๆผมก็ ไปร่วมงานตามรอยสมเด็จนะครับของร.5 ที่มานครสวรรค์เสด็จประพาสต้นจังหวัดนครสวรรค์ที่บริเวณหนองสมบูรณ์นะครับ หลังจากนั้นก็ต้องตีรถเข้ากรุงเทพนะครับ เพื่อจะไป ขึ้นเครื่องบินไปที่ นครศรีธรรมราชนะครับเพื่อจะไปร่วมงานตอนเย็นของ เพื่อนสสซึ่งพี่สาวแต่งงานนะครับก็ทำให้หายไป2 อาทิตย์ติดๆนะครับ แต่ระหว่างอาทิตย์นะครับก็มีกิจกรรมเยอะครับ แล้วก็มีเรื่องอยากจะมาเล่าให้ฟังเต็มไปหมดเลยนะครับ เอาเรื่อง ที่ยังคาราคาซังอยู่ก่อนนะครับก็คือเรื่อง งบประมาณครับ ท่านครับท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ งบประมาณ อย่างที่ท่านหลายคนสอบถามนะครับว่าเป็นยังไงบ้างไปถึงไหนแล้ว เป็นการทำงานของสส ที่ถือว่าเป็นหน้าที่โดยตรงของสสทุกท่านนะครับเพราะว่า เวลารัฐนะครับหรือหลวงเนี่ยครับจะเอาเงินไปใช้อะไรเนี่ยต้องเอาเงินมารายงานให้กับพวกเราทุกคนได้ทราบ และในวาระที่2เนี่ยครับซึ่งเมื่อพิจารณากันเมื่อวันพุธพฤหัสศุกร์และก็เสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยครับ ทำเอา ท่านฟังเสียงผมก็จะรู้นะครับว่า เสียงเปลี่ยนไปนะครับแล้วดูท่าเหมือนจะไม่สบาย เพราะว่าประชุมวันแรกนี่เสร็จตอนประมาณ 1:30 ครับ กลับไปนอนได้5 ชั่วโมงนะครับ พอสัก 6 โมงเช้า 7 โมงเช้า ก็ต้องตื่น อาบน้ำแต่งตัวมาประชุมอีกที 9 โมงเช้าครับ วันที่2ก็เสร็จ เที่ยงครึ่งครับเที่ยงคืนครึ่ง ก็กลับไปบ้านนอน5 ชั่วโมงอาจจะไม่ได้นอนนะครับต้องไปอาบน้ำแต่งตัวก็จะ นอนได้ก็ 3-4 ชั่วโมง ก็ต้องตื่น 7 โมงเพื่อจะมาประชุม 9 โมงเหมือนเดิม วันที่3นี่หนักกว่าครับ ประชุมยาวเลยครับตั้งแต่ 9 โมงเช้าจนมาถึง 10 โมงครึ่งของอีกวันหนึ่งครับ24 ชั่วโมงครับก็คือ ต่อเนื่องไม่มีวันไม่มีการหยุดพักเลย วัยรุ่นสสอายุน้อยๆก็พอได้ครับผมนี่เป็นวัยรุ่นแบบรุ่นกลางนะครับ50ต้นๆก็พอจะทนได้แต่ก็ยัง มีอาการของการคออักเสบแล้วก็มีอาการเหมือนจะเป็นหวัดนะครับ สำหรับรุ่นใหญ่ๆหลายคนนี่ก็ ไม่ไหวเลยครับอายุ 60-70 แต่ท่านชวนหลีกภัยท่านก็ไม่ท้อนะครับ ท่านก็นั่งฟังตอนเช้าได้ทุกวันนะครับ ก็นี่ก็เป็นถือว่าเป็น นักการเมืองพันธุ์แท้จริงๆนะครับ ก็พักประชุมไปครึ่ง เพราะว่ามีทั้งหมด35มาตรา เพิ่งโหวตไป17มาตราก็เหลืออีกครึ่งหนึ่ง ก็พักไปก่อนนะครับแล้วก็เห็นว่าจะนัดประชุมใหม่แต่ยังไม่ได้แจ้งมา ประชุมเดาว่าจะน่าจะเป็นวันศุกร์กับเสาร์ที่จะถึงนี้ครับ ในอาทิตย์หน้าเนี่ยครับ พอเว้นวันนี้วันอาทิตย์นะครับพรุ่งนี้เว้นวันจันทร์ เดี๋ยววันอังคารก็จะมีการประชุมเรื่อง รัฐธรรมนูญนี่แหละครับ รัฐธรรมนูญนี้ก็ มีการประชุมเพื่อจะแก้ไขรัฐธรรมนูญบางมาตรา ที่จำได้ก็คือสวครับที่มาของสว ก็จะเปลี่ยนไปโดยจะเอาสวแบบเลือกตั้งมาแทน สำหรับนครสวรรค์เราก็ อาจจะมีสวเป็น3คนหรือ4คนเหมือนเดิมครับ จากที่เหลือคนเดียวก็จะกลับมาเป็น 3-4 คน แล้วก็ที่แปลกไปก็คือต่อไปสวเนี่ยก็จะคล้ายๆกับสส แต่วาระยาวกว่านะครับก็คือ จะได้ดำรงตำแหน่ง6ปีนะครับ พอเป็นแล้วก็จะเป็นอีกได้ด้วยนะครับแล้วก็หน้าทางจะหาเสียงได้ด้วยนะครับฉะนั้นเนี่ย ก็คงจะคึกคักกันในต้นปีหน้าเนี่ยก็เริ่มคึกคักกันแล้วครับเพราะนั้นก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ผม มาเล่าให้ฟังนะครับแล้วก็จะประชุมกันยาวอีกนะครับผมเดาว่า2วันอาจจะไม่พอครับ อาจจะเป็นอังคารพุธพฤหัส แล้วก็ศุกร์เสาร์ด้วยกันนะครับฉะนั้นเนี่ยก็เลยต้องเตรียมตัวกันอีกทีต้องพักผ่อนกันล่วงหน้าครับ นั่นก็เป็นสองเรื่องใหญ่ รัฐธรรมนูญงบประมาณ แต่ก่อนหน้านั้นอีกอาทิตย์หนึ่งครับก็มีเรื่องใหญ่กว่าครับ คือเรื่องพรบนิรโทษกรรมที่ เข้าสภาไปครับขออนุญาตชี้แจง แทนพรรคนิดหนึ่งครับ วันที่7ที่8ครับ วันที่6ที่ผ่านมาเนี่ย ผมก็ไป อยู่ที่อุรุพงศ์ครับสี่แยกอุรุพงศ์ อยู่กันถึงแจ้งสว่างเหมือนกันนะครับ เช้าวันที่7ก็ ยกขบวนกันมาครับ9 โมงเศษๆยกขบวนเดินจากสี่แยกอุรุพงศ์ที่กรุงเทพเนี่ยครับ เดินด้วยเท้าพร้อมกับประชาชนประมาณสัก เกือบหมื่นคนนะครับ เดินมาใช้ระยะทางประมาณ4 กิโลเศษๆเดินมารอที่ประตูทางเข้านะครับระหว่างถนนที่จะเอาเข้าสภา แต่ปรากฏว่าเข้าไม่ได้ครับเพราะว่า มีตำรวจมาขวางไว้แล้วก็เครื่องกีดขวางเต็มไปหมดเลยครับ ท่าน หัวหน้า อภิสิทธิ์นะครับท่านสุเทพเทือกสุบรรณท่านชวน ท่านบัญญัตินะครับก็ ไปเจรจากับตำรวจบอกว่า จะขอนำประชาชนเข้าไปฟังการอภิปรายได้ไหม นะครับตำรวจก็ให้รอสักพักหนึ่งนะครับก็ออกมาแจ้งว่า ไม่ได้เพราะว่าจะให้เฉพาะสสเข้าเท่านั้นนะครับ พวกเราเป็นประชาชนทั่วๆไปนะครับที่มาร่วมส่งกันเนี่ย ก็ยืนรอฟังคำตอบอยู่ พอรู้คำตอบแล้วนะครับท่านสุเทพเทือกสุบรรณท่านก็แจ้งกับชาวบ้านว่า เราเป็นประชาชนเราจะทำทุกอย่างให้ถูกต้องตามกฎหมาย เมื่อเราเจรจาแล้วเขาไม่ให้เข้า เราก็จะรออยู่ข้างนอกแล้วให้สสเข้าไปทำงานในสภา ก็มีการแยกกันระหว่างสสกับชาวบ้านตรงบริเวณ ข้างพระราชวังนะครับพวกผมก็เดินฝ่าตำรวจเข้าไป แล้วก็ไปร่วมประชุมประกาศไม่เห็นด้วยกับพรบนิรโทษกรรม พี่น้องประชาชนที่มาส่งกันนะครับต้องขอบคุณนะครับผมเจอพี่น้อง นครสวรรค์หลายคนครับมาจากชุมแสงก็มีมาจากในตลาดก็มีนะครับ ผมก็ถ่ายรูปไว้แล้วก็ ขึ้น Facebook ไว้ด้วยนะครับก็หลายคนก็มาทักบอกว่าเนี่ยเป็นคนนครสวรรค์มาเองครับ เหมารถมาเองขับรถมาเองไม่มีใครจ้างนะครับ ก็แยกย้ายกันไปนะครับ หลายคนที่เป็นคอการเมืองก็ ไม่สะใจนะครับก็ถามบอกว่า ทำไมประชาธิปัตย์ไม่เอาคนไปบุกสภาเลยนะครับ เอากันให้เห็นดำเห็นแดงกันไปข้างหนึ่งเลย แล้วจะได้รู้อะไรเป็นอะไร พวกเราก็บอกว่าเราทำอย่างนั้นไม่ได้ครับเพราะเราเป็นสส เป็นสสเนี่ยก็ต้องทำตามทุกอย่างตามกฎหมายถ้าไปบุกรุกแล้วเกิดมีความเสียหายมีคนบาดเจ็บเนี่ย รับผิดชอบกันไม่ได้นะครับแล้วชีวิตคนเนี่ยสำคัญที่สุดนะครับแม้แต่ชีวิตเดียวก็ไม่ยอมไม่ได้ เจ็บคนหนึ่งก็ไม่ได้นะครับเราก็บอกว่าเราก็ต้อง สู้ตามระบบไป เราไปสู้ข้างใน สู้ได้วาระ2วาระ3เราก็จะสู้กันถึงที่สุดนะครับแพ้ก็ให้มันรู้ว่าแพ้นะครับอันนั้นก็เป็นสิ่งหนึ่ง ซึ่งอยากจะมากราบเรียนให้กับพวกเราฟังนะครับ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นกระแสอยู่นะครับก็ มี บางคนนะครับก็ไปแนะนำบอกว่า ให้สสประชาธิปัตย์เนี่ยลาออกแล้วก็มาสู้กับประชาชน ผมขออนุญาตชี้แจงอย่างนี้ครับ ระบบรัฐสภาเนี่ยอย่างสมัยนี้ครับยังเหลืออีก2 ปีครับ ถ้าลาออกตอนนี้นะครับสมมุติว่าสสกรุงเทพลาออกสัก20 คนแล้วกันนะครับประชาธิปัตย์มี24 คน พอลาออกปุ๊บเนี่ยโดยกฎหมายเนี่ยครับเขาก็จะต้องมีการเลือกตั้งใหม่ พอมีการเลือกตั้งใหม่สสที่ลาออกไปแล้วเนี่ยครับก็ ไม่สามารถมาลงสมัครได้ พรรคประชาธิปัตย์ส่งใครไม่ได้นะครับพรรค อีกพรรคหนึ่งเนี่ยซึ่งเป็นพรรครัฐบาลเนี่ยครับเขาก็จะส่งผู้สมัครลง แล้วเขาก็จะได้รับเลือกตั้งแน่ๆครับเพราะว่าพวกเราไม่ได้ลงนี่ครับ พอพวกเขาได้รับเลือกตั้ง เสียงข้างมากที่เขามากอยู่แล้วนะครับก็มากขึ้นไปอีกครับเกือบจะ เรียกว่ายึดอำนาจของรัฐสภาโดยเบ็ดเสร็จเลย ถ้าอย่างนี้นะครับ แทนที่เราจะแก้ปัญหาครับเรากลับสร้างปัญหาครับ เพราะว่า เวลามีกฎหมายอะไรที่ ไม่ถูกต้องนะครับ เขาอยากจะได้อะไรเขาก็เอาเข้าสภาแล้วก็ยกมือกันเอง สบายเลยครับแล้วเงินหลวงเขาจะเอาไปใช้อะไรเขาก็ยกมือกันเอง สบายเลยครับขนาดตอนนี้มีประชาธิปัตย์ยันอยู่162 คนเนี่ย เขายังทำบางเรื่องที่แบบไม่ควรจะทำนะครับ ถ้าเกิดพวกเราออกหมดแล้วเนี่ยยิ่งไปใหญ่เลยครับเหมือนกับยกประเทศ ให้พวกเขาไปไกลๆ อันนั้นก็ขอชี้แจงนะครับว่าประชาธิปัตย์ไม่มีนโยบายนะครับเราจะไม่ลาออกครับ เราก็จะสู้ในสภานี่นะครับสู้ในฐานะสส สู้ในฐานะตัวแทนของประชาชนไปอันนี้ก็เป็นเรื่อง ในสภาในรอบ2 อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ สำหรับพี่น้องที่ฟังอยู่จะเห็นไหมครับว่า3 เรื่องนี้ครับ มีเรื่องจะถูกกับความต้องการของเรามีอยู่เรื่องเดียวคือเรื่องงบประมาณซึ่งจะได้นำมาใช้ แต่อีก2 เรื่องนะครับเรื่องรัฐธรรมนูญเรื่องนิรโทษกรรมเนี่ย ไม่ได้เกี่ยวกับพวกเราเลยครับเป็นเรื่อง ที่เขาอยากทำอยากได้อย่างเดียวครับ แล้วเรื่องปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนนี่ ไม่ได้พูดถึงเลยครับในรอบ 2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมา ก็มีแต่เรื่องแก้กฎหมายบ้างแก้รัฐธรรมนูญบ้างนะครับ มาถึงในพื้นที่บ้างครับ สำหรับนครสวรรค์เที่ยวนี้ครับ หลังจากได้ดูงบประมาณแล้วก็ เห็นแล้วนะครับว่าโครงการต่างๆหลายโครงการ ที่นครสวรรค์เนี่ยก็จะเดินหน้าต่อไปนะครับแล้วก็ อีกไม่เกิน2ปีจากนี้ไปเนี่ยผมว่าโฉมหน้าของนครสวรรค์ก็จะเปลี่ยนไปเยอะครับ ผมเห็นงบประมาณลงมาค่อนข้างเยอะกว่าหลายๆปีที่ผ่านมา ก็เป็นความร่วมมืออย่างหนึ่งของพี่น้อง แล้วก็เป็นความร่วมมือของบรรดาสสในพื้นที่ด้วยครับ เที่ยวนี้พวกเราทุกคนคุยกันแล้วก็ช่วยกันประสานงบประมาณลงมา ก็จะคล้ายๆพิษณุโลกเมื่อ 10-20 ปีที่แล้วครับ เขาอยู่ต่างพรรคกันแต่เขาก็ช่วยกัน ตอนนี้นครสวรรค์จะเป็นแบบนี้ครับ แม้จะอยู่ต่างพรรค แต่ก็ช่วยกันทำงานช่วยกันระดมงบประมาณต่างๆมาพัฒนาจังหวัดนครสวรรค์ของเรา ก็มีโครงการดีๆใหม่ๆเยอะครับเดี๋ยวรอให้ผ่าน งบประมาณชัดเจนก่อนนะครับแล้วผมจะมา เล่าให้ฟังว่าเราได้อะไรบ้างเพราะว่าตอนนี้ยังไม่ผ่านก็ถือว่า เอามาพูดก่อนเดี๋ยวจะเสียครับก็เลยรอให้มันงบประมาณผ่านเรียบร้อยก่อน สำหรับพื้นที่ในจังหวัดนครสวรรค์ของเรานะครับ เมื่อ อาทิตย์ที่แล้วผมอยู่กรุงเทพตามข่าวก็มีข่าวเรื่องน้ำท่วมที่ลาดยาว ก็พี่น้องก็เห็นนะครับว่าที่ลาดยาวเนี่ยเวลาน้ำท่วมเนี่ยมา ไหลมาทีเดียวเลยครับ มากันแบบไม่ต้องตั้งตัวกันเลยครับก็เห็นใจพี่น้อง เทศบาลลาดยาวแล้วก็บริเวณรอบๆนะครับที่ น้ำไหลเข้ามาแล้วก็ขนของหนีไม่ทันนะครับ เห็นบรรยากาศก็นึกถึงตอนที่ท่วมปากน้ำโพเหมือนกันครับ มากันแบบไม่ให้ตั้งตัวเลยครับมาแล้วก็มาอยู่ 2-3 วันแล้วก็ไป ตอนนี้น้ำก็หลุดจากลาดยาวมาก็มาที่บ้านแก่ง มาที่หนองกระโดนแล้วครับ เดี๋ยวสายๆว่าจะแวะไปเยี่ยมหน่อยครับพี่น้องที่บ้านแก่งกับหนองกระโดน ว่าทางน้ำเป็นอย่างไรบ้างจะให้ช่วยอะไรแก้ไขอะไรก็จะไปดูสักนิดหนึ่ง ทราบว่าแถวหมู่ 6นะครับที่บ้านแก่ง ที่แถวหนองกระโดนก็จะเป็นหมู่ 10หมู่ 3หนองแมวนะครับแล้วก็ ที่น้ำไหลมาก็แต่โชคดีนะครับปีนี้ผม ไปเตรียมไว้ก่อนแล้วครับผมทำทางลอด น้ำนะครับน้ำเนี่ย ลอดบล็อก culvert นะครับบริเวณ หมู่ 3ที่หนองกระโดนเนี่ย ข้ามถนนเอเชียจากฝั่งหนึ่งไปฝั่งหนึ่งแล้ว ก็ถ้าน้ำมาโอกาสขังก็จะน้อยลงนะครับผ่านมาแล้วก็จะออกทางช่องนี้ ก็จะไหลได้เร็วกว่าเดิม3เท่า จากเดิมมีท่อเดียวเราใส่ไปอีก2ท่อครับ ก็น่าจะช่วยระบายน้ำปัญหาน้ำขังก็น่าจะหมดไปในหมู่ 3นะครับ นั่นก็เป็นเรื่องหนึ่ง แล้วก็อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยวันเสาร์ผมตะเวนไปดู ที่น่าดีใจก็พี่น้องชาวผาแดงนะครับ โอ้ครับงบป้องกันภัยไปขุดนะครับผมไปประสานมา ใหญ่มากเลยนะครับบ่อน้ำจากเดิมเนี่ยอ่างน้ำเนี่ยอ่างเก็บน้ำสระเก็บน้ำนะครับ จากเดิมมีขนาดสัก 2-3 ไร่ ขุดเที่ยวนี้เป็น10 ไร่เลยครับก็ขยายออกไปประมาณ 7-8 ไร่ ก็น่าจะเก็บน้ำได้ใช้ทั้งปีนะครับพี่น้องที่ ผาแดงหนองกรดเนี่ยก็จะสบายแล้วครับ อีกจุดหนึ่งที่ผมแวะมาดูก็คือที่หมู่ 9วังตะวัดนะครับ หมู่ 9วัดหลวงพ่อจ้อยนะครับ มันมี บ่อน้ำสระน้ำนะครับเล็กๆอยู่อันหนึ่งนะครับทางป้องกันภัยก็ไปขุดให้ แล้วก็ทำ ลอกท่อให้นะครับลอกคลองให้นะครับ น้ำมาเที่ยวเนี่ยครับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยน่าจะเก็บน้ำได้เยอะขึ้น แล้วก็พอใช้กับพี่น้องที่ทำนาอยู่แถวนั้น มาช่วยบรรเทาได้ส่วนหนึ่งนะครับ แล้วเลยมาผมก็มาดูที่ บึงเสนาทนะครับบึงเสนาทก็มีการขุด สระน้ำเหมือนกันนะครับบริเวณแถวมหาลัยมหิดลนะครับ น่าจะเป็นหมู่ 1นะครับ ก็กำลังขุดกันอยู่ครับอันนี้ก็เป็นอ่างเก็บน้ำส่วนหนึ่งหลังจากนั้นผมเลยไปที่ บึงน้ำใสครับอันนี้ดีมากเลยครับมีการขุดมีรถ แบ็คโฮมาเยอะแยะเลยครับแล้วนี้ได้ประโยชน์เต็มที่ก็คือ เอาดินที่ขุดจาก บึงนะครับ ก็เอาไปถมทำเป็น เขาเรียกว่าลานสาธารณะสำหรับพี่น้อง ในหมู่นั้นได้มาใช้นะครับ แล้วก็ดินบางส่วนก็ไปถมถนนให้สูงขึ้น เมื่อทำ2โครงการนี้เสร็จนะครับ ก็จะทำให้ พื้นที่นี้เป็นพื้นที่เหมือนกับว่าสำรองไว้ยามฉุกเฉิน เวลาหน้าน้ำเนี่ย น้ำท่วมที่หมู่10นะครับบึงน้ำใสเนี่ย ก็จะมีอาคารเนี้ยเป็นหลักไว้ สูงกว่าน้ำปี54แล้วถนนก็จะสูงด้วย ซึ่งเมื่อทำอย่างนี้ได้เนี่ยเวลาหน้าน้ำมาเวลาคนจะขนของไปไหนเนี่ย นึกไม่ออกก็เอามาเก็บไปตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นที่ แห้งที่เดียวที่จะใช้ มีทำกิจกรรมต่างๆได้ สำหรับปีไหนที่น้ำไม่ท่วมหรือหน้าแล้ง ก็เอาไว้จัดงานบุญได้ครับงานบวชเล็กๆนะครับงานแต่งงานเล็กๆในตำบลในหมู่บ้านเนี่ย มาจัดที่นี่ได้เลยครับรับรองสบายครับ นี่จะเป็นเรื่องหนึ่งนะครับที่ผมแวะเยี่ยมนะครับดู การขุดลอกต่างๆและที่สำคัญที่สุดขออนุญาตมีแฟนหลายคนอยู่ที่ หมู่2มะขามงามนะครับเห็นบอกเปิดรายการฟังอยู่ ก็บานประตูน้ำ อียินนะครับ ที่หมู่2เนินมะขามงาม ที่ผมเคยเล่าให้ฟังหลายครั้ง แล้วก็มีปัญหามาเป็นนับ10 ปีครับว่า บานประตูเนี่ยมันใช้ไม่ได้ เวลาจะปิดน้ำก็ปิดไม่ได้นะครับ เวลาจะกักน้ำไม่ใช้ก็ไม่ได้น้ำมันรั่วไปหมด แต่พอเวลาจะปล่อยน้ำก็เปิดได้ไม่สุดอีก น้ำออกไม่ทันอีกนะครับตอนนี้เนี่ยข่าวดีก็คือ เมื่อวันเสาร์ที่แล้วผมไปดูมา เขาเอาบานประตูใหม่มาให้แล้วนะครับ3บาน เป็นเหล็กอย่างดีครับทาสีกันสนิมเรียบร้อย แล้วก็เอาบานเก่าออกแล้วก็บานใหม่ใส่เข้าไปครับ ก็อันนี้จะแก้ปัญหาให้พี่น้องหมู่3หมู่2หมู่1นะครับเนินมะขามงามเนี่ย บริเวณนั้นนะครับจะได้มีน้ำใช้แบบดีทันทีครับเขาบอกอย่างนี้ครับพอหน้าแล้งเนี่ยก็จะปิดน้ำให้น้ำมันสูงขึ้นแล้วก็ไหลเข้าคลอง แล้วก็พอไหลเข้าไปในคลองปุ๊บน้ำมันจะเข้าคลองแล้ว นะไปถึงนาไหน เจ้าของไหนอยากจะสูบน้ำเข้านาก็เอาเครื่องสูบน้ำมาสูบไป สมัยก่อนทำประตูมันเสียทำไม่ได้ครับอันนั้นจะเป็นเรื่อง น้ำเกี่ยวกับน้ำทั้งนั้นนะครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นเดือนแห่งการ ทำนากันนะครับ แล้วก็ผมออกไป นอกพื้นที่เนี่ยก็เห็นนะครับว่า พี่น้องหลายคนตั้งใจกันครับช่วงนี้งานบวชไม่มีครับงานแต่งก็เบาลงนะครับเพราะเป็นหน้าฝน หลายคนไปหานี่กำลังอยู่ในนาทั้งนั้นนะครับก็ดีครับช่วยกันทำนาแล้วก็ได้มีเงินใช้ครับ ปีนี้ นโยบายของรัฐบาลยังไม่ออกมาชัดเจนนะครับว่า จะรับจำนำที่ราคาเท่าไหร่ สำหรับผมเนี่ยก็อยากให้มัน 15,000 เหมือนเดิมแหละครับเพราะว่า ค่าใช้จ่ายต่างๆพี่น้องเนี่ยค่าเช่านาค่าอะไรค่าปุ๋ยค่ายามันขึ้นไปหมดแล้วครับ ถ้ากลับไป 12,000 13,000 แล้วก็แย่เลยนะครับ แต่ฟังมาเนี่ยมีหางเสียงมาว่า อาจจะไม่เท่าเดิมนะครับเช่น อาจจะเหลือ 13,500 นะครับกลางๆ ถ้าแย่หน่อยอาจจะลงไปเหลือ 12,000 ซึ่ง ถ้าอย่างนั้นเนี่ยจำนำได้2ครั้ง แต่มีคนก็ไปบอกวิธีแบบออกทำนอง ศรีธนญชัยหน่อยนะครับไปพูดว่า รับจำนำ 15,000 เหมือนเดิม แต่รับจำนำแค่ครั้งเดียว นะครับใครทำนาปัง2ครั้งก็รับครั้งเดียว แล้วจากการที่รับว่าครอบครัวละ 500,000 บาทนะครับ ก็จะอาจจะลดมาเหลือแค่ 300,000 หรือ 200,000 ถ้าทำอย่างนั้นก็ไม่ดีครับแล้วพี่น้องปลูก2ครั้งแล้วครั้งที่2จะไปขายใครอะครับ แล้วใครก็จะรับล่ะครับโรงสีที่ไหนก็จะรับล่ะครับมันก็ต้องขายถูกๆสุดท้ายมันก็ได้เงินน้อยแล้วก็ ไปลดวงเงินลงเนี่ย ชาวบ้านเขาไม่ได้ลดการทำนาลงนี่ครับก็ ลำบากขึ้นเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็เป็นข่าวยังไม่ยืนยันนะครับเล่าให้ฟังครับ สำหรับอาทิตย์หน้านะครับที่สภาผมเล่าให้ฟังแล้วนะครับ วันอังคารนี้ก็จะมีการเปิดประชุมพิจารณาเรื่อง แก้ไขรัฐธรรมนูญ วันพุธ ถ้าไม่มีอะไรก็เป็นการประชุมปกตินะครับ วันพฤหัสก็มีเรื่องกระทู้ถาม เรื่องความเดือดร้อนของประชาชน แล้ววันศุกร์เนี่ยครับเราน่าจะมีการพิจารณางบประมาณต่อ คิดว่าอาทิตย์หน้าทั้งอาทิตย์ก็เป็นสัปดาห์ของการทำงานอีกครั้งหนึ่ง เดือนสิงหาเนี่ย เห็นหน้าสสน้อยลงก็อย่าไป อะไรนักหนานะครับเป็นเรื่องปกติครับ ขอปิดท้ายด้วยเรื่องเบาๆนะครับ ใครอ่านหนังสือ ก็จะเห็นนะครับว่าที่สภาเนี่ย เปิดสภามีเรื่องสองเรื่องที่มันเปลี่ยนไปก็คือ เขาแจกเหมือนกับไอ้แท็บเล็ตนะครับเหมือนที่แจกเด็กๆป.1 นะครับ แจกให้สส เขาจริงๆเขาไม่ได้ให้หรอกครับ เขาให้ยืมใช้เฉยสอบตกเมื่อไหร่เลิกเป็นสสเมื่อไหร่ก็ต้องเอาไปคืนนะครับ ทีนี้ประชุมสภาที่ผ่านมา 2-3 วันมันก็ ยาวครับแล้วก็ไปไหนไม่ได้นะครับ ฝ่ายรัฐบาลเนี่ยกระดิกตัวไม่ได้เลยครับต้องรอโหวตผมเองเป็นฝ่ายค้านยัง หลบไปนอนได้บ้างหลบไปหามุมเล็กๆตามห้องหลับได้บ้างนะครับเพราะว่า กดลงมติไม่ลงมติมันก็แพ้เขาอยู่แล้วนะครับ ก็เลยมีที่ไปไหนไปไหนมาไหนได้ แต่นี่สสในสภาไม่รู้ไปไหนได้ก็หยิบ iPad มากดไปกดมานะครับ ก็ไปเจอรูปดีบ้างไม่ดีบ้างก็อย่าไปว่าเขาเลยครับเพราะว่าผมเห็นใจนะครับเพราะว่า ไปไหนไม่ได้ครับต้องนั่งกันทั้งวันทั้งคืนนี่มันต้องหาอะไรตื่นเต้นดูบ้างนะครับนั่นก็เป็นเรื่องนึงที่ผม มาเป็น เรื่องเล่านะครับในสภา แล้วก็เรื่องสุดท้ายก็คือเรื่อง อะไรดีครับเรื่องข่าวลือต่างๆนะครับว่า รัฐบาลจะอยู่ได้นานแค่ไหนไม่นานแค่ไหนหรืออยู่เป็นยังไงบ้างครับ แก้ไขปัญหาของแพงได้หรือเปล่านะครับ นายกไปต่างประเทศเยอะเกินไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับผมก็อยากให้พวกเราติดตามครับฟังดูนะครับการอภิปราย งบประมาณเป็นการถ่ายทอดสดครับ ใครไม่ว่างดูก็เปิดวิทยุฟังก็ได้ครับวิทยุแห่งประเทศไทยก็จะมีการถ่ายทอด ตลอดนะครับจะได้เข้าใจการเมือง การเมืองเป็นเรื่องใกล้ตัวครับเราเก็บคะแนนไว้นะครับถ้าเกิดใคร อยากรู้ว่าการเมืองเป็นยังไงก็ตามเรื่องไปจะได้ตามทันนักการเมืองครับสำหรับวันนี้ก็ ขอเวลาเป็นแค่นี้ก่อนนะครับผมเองไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับฟังเสียงก็รู้ แล้วก็ดูเหมือนจะเป็นไข้ด้วยครับเดี๋ยวจะกลับไปพักหน่อยแล้วบ่ายๆก็จะ ออกงานในพื้นที่แล้ววันอังคารก็จะเข้าประชุมสภา5 วันรวดเหมือนเดิมครับแล้วพบกันใหม่วันอาทิตย์ครับกราบสวัสดีทุกคนครับขอบคุณครับ
เดินหน้าต่อไปด้วยนโยบายเพื่อประชาชน ประชาธิปัตย์รับใช้ทุกคนเพื่อประชาชนประเทศไทยเจริญ